สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ตอนนี้ก็มีคนกล่าวว่า ในการประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งหน้าจะมีการเสนอชื่อคุณพิธาอีกไม่ได้ เพราะเป็นการเสนอญัตติซ้ำซ้อนในสมัยประชุมเดียวกัน อันนี้ขอทำความเข้าใจนะครับว่าการเสนอชื่อบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่ใช่เรื่องการเสนอญัตติ โหวตเลือกคุณพิธาเป็นนายกไม่ผ่านแล้วยังไงต่อ วันนี้ที่ประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี ได้มีการเปิด ให้มีการเสนอชื่อ ผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี ก็มีผู้เสนอชื่อคุณพิธาคนเดียว เมื่อปิดการเสนอชื่อแล้วจึงมีการโหวต ลงคะแนนโดยเปิดเผย ผลปรากฏว่าคะแนนที่เลือกคุณพิธา ไม่ผ่าน 376 เสียง จึงเป็นอันว่าคุณพิธายังไม่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อเป็นอย่างนี้จะทำอย่างไรต่อไป ก็เป็นหน้าที่ ของท่านประธานรัฐสภา ที่จะดำเนินการเรียกประชุมรัฐสภาต่อไป เพื่อพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรีตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ ทีนี้เมื่อมีการเรียกประชุม รัฐสภาครั้งใหม่ ก็ต้องมีการเสนอชื่อ ผู้ที่ จะ ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุมต่อไป พรรคการเมืองต่างๆก็สามารถเสนอชื่อ ผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้รัฐสภาพิจารณาได้ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของพันธมิตร8พรรค ที่จะต้องมาปรึกษาหารือกันว่า ในการเสนอชื่อ ผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของ8พรรคพันธมิตรนั้นจะเอาใคร นั่นก็หมายความว่าจะยืนยันเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกต่อไป หรือว่า จะเปลี่ยนแปลง เป็น แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยซึ่งอาจจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณเศรษฐาก็ได้ เมื่อเห็นพ้องกันแล้วเนี่ย ก็มีการเสนอชื่อไปตามนั้น ส่วนพรรคอื่นๆเขาก็มีสิทธิเสนอนะครับ เมื่อมีการเสนอแล้วก็จะปิดการเสนอรายชื่อซึ่งอาจจะมีคนเดียวเหมือนเดิมหรืออาจจะมี2คน3คนก็ได้ก็แล้วแต่ ที่จะมีการเสนอ เมื่อปิดการเสนอชื่อแล้ว ก็จะมีการโหวตลงคะแนนกันต่อไป ก็โหวตโดยเปิดเผยเหมือนเดิมนั่นแหละครับใครได้คะแนน เกิน376ก็ถือว่า ได้รับเลือกหรือได้รับความเห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ซึ่งอันนี้ ก็จะต้องดูว่าท่านประธานจะเรียกประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีกันเมื่อใด ตอนนี้ก็มีคนกล่าวว่า ในการประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งหน้าจะมีการเสนอชื่อคุณพิธาอีกไม่ได้ เพราะเป็นการเสนอญัตติซ้ำซ้อนในสมัยประชุมเดียวกัน อันนี้ขอทำความเข้าใจนะครับว่าการเสนอชื่อบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่ใช่เรื่องการเสนอญัตติและไม่ใช่เป็นการเสนอญัตติแต่เป็นการปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญที่มีการเสนอชื่อผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อให้รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบเพราะฉะนั้น ในการประชุมครั้งหน้าถ้าพรรคร่วม8พรรคเขาเห็นเสนอชื่อคุณพิธาเขาก็เสนอได้หรือถ้าจะเห็นพ้องกันว่าจะเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณเศรษฐาซึ่งเป็นแคนดิเดตก็ได้พรรคอื่นๆก็มีสิทธิเสนอนะครับมันจับตาดูกันว่าจะมีการเสนอ1คน2คนหรือ3คนก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายจึงต้องเข้าใจเรื่องนี้กันเสียให้ถูกต้องเพราะเวลานี้ไขว้เขวครับ ว่ากันไปเรื่อย ผมจึงจำเป็นต้องมาทำความเข้าใจให้กับท่านทั้งหลายว่า ท่านประธานสภาจะนัดประชุมรัฐสภาครั้งหน้าเมื่อใดก็แล้วแต่ท่านเถอะ แต่เมื่อ เรียกประชุมแล้วเนี่ย ในการเสนอชื่อก็ต้องเปิดการให้มีการเสนอชื่อกัน เมื่อเสนอชื่อเสร็จแล้วก็ปิดการเสนอชื่อ แล้วก็เป็นการโหวตลงคะแนนกันก็เหมือนวันนี้นะครับนั้นเรามาติดตามดูกันต่อไปแต่ต้องเข้าใจกันให้ถูกต้องว่า ในการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปเนี่ยท่านประธานจะบรรจุวาระเรื่องนี้เมื่อใดก็แล้วแต่ท่านและก็จะมีการคัดเลือกกันแบบที่ผ่านมาวันนี้นะครับ ก็เข้าใจกันให้ตรงกันก็แล้วกัน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ